สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการใช้เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติและการเก็บกลิ่นหอมนะครับขั้นแรกก็คือใส่แคปซูลกาแฟเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดให้มันอุ่นน้ำนะครับแล้วก็ เทน้ำธรรมดานะครับน้ำที่เป็นอุณหภูมิห้องเข้าไปนะครับให้เต็มเลยนะครับ หลังจากนั้นรอสักพักนะครับพอมันเดือดได้ที่เนี่ยเราก็กดปุ่มให้มันมีการฉีดน้ำกาแฟลงมานะครับโดยที่สำคัญก็คือต้องมีน้ำแข็งในแก้วนะครับเพื่อให้มันเก็บกลิ่นไว้นะครับ เพราะว่าพอถ้ามันร้อนปุ๊บแล้วมันออกมาเป็น flash cool หรือว่าเย็นเลยมันก็จะเก็บกลิ่นได้ดีนะครับ หลังจากที่เราทำการ ลองกาแฟไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เอาไปเทใส่แก้วที่เราต้องการเสร็จแล้วเราก็จะได้กาแฟที่หอมพร้อมดื่มนะครับยังไงช่วยกันกด Subscribe ติดตามช่องเราด้วยนะครับสวัสดีครับ